สุชาติก้องสนอคุณวิเชียรแสงลูกกิจนะครับ
ธัญพงศ์สุขเจริญความคาดหมายเลยทีเดียว ไอ้ไร ไอ้หนุ่มกางเกงยีนมึงยาวยังไง ไปยังไงไอ้หนุ่มกางเกงยีนฮอนด้าดีมด้วยเอา ลงก็เพราะไปมาหาลงโอเพ่นซะด้วย
โอ้โหจิตหัวใจกูอยากจะกราบมึงเหลือเกิน
แหม
เอาละครับ ตอนนี้ผู้ชมครับ ตอนนี้
จิตใจไปทำด้วยอะไรนะจะกล้าหาญจริงๆนะไอ้กางเกงยีน
ธัญพงศ์สุขเจริญมุนินกาลาดพัดระยองก้าวเจริญยนต์มาอีกแล้ว ตามมาด้วยไอ้เพื่อนรัก ไม่ว่ารายการไหนๆเขาก็จะไล่กันอยู่อย่างนี้สุพัฒนชัยผักเรือต้นต้นที่สามอัมธนาวุฒิอินทิพย์ครับสามารถครับ
มาเรื่อยๆครับยานเป็นเมืองแบบนี้นะครับ เป็นมือใหม่ทั่วไปบวกโอเพ่นโมดิฟายด้วย ไอ้เจ้าหนุ่มนี่โอ้ยอันธนาวุฒิอินทิพย์ทิพย์แดงขึ้นไป นี่แหละเชียร์ไอ้คันหลังนี่แหละกางเกงยีนนี่แหละ โอ้โห สุดยอดแหม่ช่างคัด
โอ้โห
ช่างคัดเชียร์ยี่หว่าเลยช่างคัดเชียร์เชียร์ไอ้คันสุดท้ายเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย มีแนวโน้มว่า
ยอด
มีแนวโน้มว่าไอ้คนนี้จะได้อยู่ทีมช่างคัดแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มีแนวโน้มเว้ยเฮ้ย
ไอ้มีโอกาสได้ลงสัมผัสกับรุ่นโอเพ่นอ่านุ่งกางเกงยีนด้วยครับ ทีนี้กางเกงแข่งกับกางเกงดูโคโยตี้กางเกงตัวเดียวกัน
ไปกันแล้วตอนนี้ผู้นำครับธัญพงศ์สุขเจริญครับนี่มุนินกลาดเก้าเจริญยนต์พัทยองขึ้นนำมา โอ้โหค่อนข้างห่างอันดับที่สองครับสุพัฒนชัยผักเรือลำนี้เป็นของนายพัฒนาครับลำนี้ครับแม่ไปกันแล้วครับที่สามครับธนาวุฒิอินทิพย์ที่สี่แม็กนรกแม็กนรกที่สี่แล้วก็ที่ห้าอุรุพงษ์ทัพอุไรเอาแล้ว ที่หกแล้ว ที่หกก็ไปชุดส้มๆหมูสวยจริง ๆ
อ่าและที่เจ็ดผมมาแล้วที่เจ็ดมาแล้วไอ้หนุ่มกางเกงเย็นเสื้อสีฟ้าฟ้าหัวสีฟ้าไปไม่รอด
โอ้โห เฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยมาที่เจ็ดเฮ้ย
เรียบร้อยยกมือแล้วบอกว่าพัง
โอ้โห เองได้ถ้วยรางวัลที่เจ็ดโอเพนเลยนะ
อ้าวปลั๊กไฟหลุด โอ้โหปลั๊กหัวเทียนหลุด
โอ้ทำไมวะจะปิดก็ปิดด้วยโอ้โหทั้งสนามก็เชียร์เองคนเดียวเลย
เบรกก็หายด้วยอ้าว
เอาละรอบสุดท้ายน้องสุดท้ายครับนับดื่มเอ็นจอยพัทยองก้าวเจริญยนต์มุนินกาลาดรอบสุดท้ายของสุพัฒน์
โอ้
ลงถึงเองมาได้ไหมมันมาได้ไหม
จิตใจมึงแข็งด้วย
เออมึงรอเข้าเส้นมึงมาเรื่อยๆยังไงก็ที่เจ็ดที่สามอัพธนาวุฒิอินทิพย์ครับเออที่สี่อุรุพงษ์ทัพบุไรเจ้าจันเจ้าเออที่ห้า
โอ้โห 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 จิตใจมึงทำด้วยอะไร มึงเข็นด้วย โอ้โห สุดยอด กูยอมรับมึง เหลืออีกหนึ่งรอบมึงเข็นไหวเหรอ
เออ
เอาวะไอ้ทิศเอาวะ
เออ
โอ้โห
จอดจอดมึงจอดรอตรงนั้นเนี่ยมึงได้ที่เจ็ด
มึงจอดพอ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 
เออมึงได้ที่เจ็ดเออโอ้โห
เอาละเอาละอะไรหลุดปลักหลุด
นี่ โอ้โห
อะไรละนะครับ
เออเอ็งชิดซ้ายหน่อยเอ็งได้ที่เจ็ด
อย่างนี้ก็ทำประมาณห้าหมื่นกว่าบาทละ
เออเออมันไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้พระเถอะลูกและธัญพงศ์สุขเจริญเก้าเจริญยนต์มุนินกลาดทันระยองเข้าเส้นชัย
สวัสดีเออสวัสดีของของ เข้าที่เลย เออ ยังไงมันก็เข้าที่เจ็ดวะ
ตามมาด้วยหนึ่งสามสองครับ สุพัฒนชัยผักเครือ
โอ้โห
เอ อควรมาได้ที่เจ็ดด้วย
ขี่ขี่ไม่เท่าไหร่แล้วชิบหายเข็นเหนื่อย
ที่สามอ้ำธนวุฒิอินทิพย์ครับโหดอนเนินหยอก เข้าไปที่สามครับ ที่สี่อุรพงษ์ทัพอุไรอังยี่บ้านสวน ที่สี่
เออเขาใส่กันสอง.